เอาละค่ะ วันนี้เรามารีวิวห้องน้ำโรงเรียนกันดีกว่า ห้องน้ำของเรานะคะ สะดวกและสะอาดมาก สีสันก็สวยน่าใช้มากๆเลย เมื่อก่อนเวลาจะเข้าห้องน้ำทีแทบไม่อยากจะเข้า เพราะจำนวนห้องน้ำอาจมีจำกัด และบางทีพอมีเพื่อนๆมาใช้เป็นจำนวนมาก เราก็มักเห็นความไม่สะอาดในบางครั้ง แต่ตอนนี้ห้องน้ำโรงเรียนเราปรับปรุงใหม่สะอาดและน่าใช้มากๆเลยค่ะ จุดเด่นด้านห้องน้ำของเราอีกอย่างหนึ่งคือมีห้องน้ำสำหรับน้องๆอนุบาลด้วยนะคะ แหม น่ารักเชียว เมื่อเรามีห้องน้ำดีๆ เราก็ควรรักษาความสะอาดด้วยนะ เอาล่ะ โรงเรียนเรายังมีอะไรดีๆอีกมากมาย และคอยติดตามชม อี พี ต่อไปค่ะ